สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเช้านี้เปิดมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวนะครับ เช้านี้เราก็ต้มน้ำครับต้มน้ำชงกาแฟกันเช่นเคยครับท่านผู้ชม มารายงานตัวเช่นเคยครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากครับ เช้าวันนี้เราก็ชงกาแฟครับเป็นกาแฟดำนะครับ Coffee Black นะครับทุกคน Coffee Black นะครับพอดีแกะไปแล้วนะครับทุกคน พอดีผมได้แกะไปแล้วนะ ไม่ได้ทานให้ได้เห็นนะครับเป็นกาแฟซองนะครับท่านผู้ชม เป็นกาแฟซอง นะครับ เป็นกาแฟซอง เช้านี้ก็มาชงกาแฟกันเช่นเคยครับท่านผู้ชม กาแฟดำนะ ผมจะดื่มกาแฟดำจิบกาแฟดำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับชงไปเลย เราใช้เตาฟืนในการต้มน้ำนะครับท่านผู้ชมใช้เตาอั้งโล่นะ นี่ครับกาแฟ คนให้ตากล้องหน่อย เราก็จะใช้ฟืนแบบนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าทุกวันนี้ เศษไม้เยอะมากครับเสียดายเรามาใช้ประโยชน์ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สไตล์บ้านสวนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับใช้เตาฟืนดีที่สุดครับประหยัดพลังงานนะครับทุกคนนะครับ กาแฟเราก็ได้แล้วครับทุกคนนี่ครับเป็นกาแฟ ดำนะครับกาแฟดำอันนี้กาแฟหวานนะครับ อันนี้ผมทานกาแฟดำนะครับดื่มกาแฟดำนะครับทุกคนนะครับ โอเคชมบรรยากาศกันไปครับ บ้านสวนของเรานี่จะมีถนนวิ่งผ่านด้วยนะครับมีถนนตัดผ่านนะครับนานๆทีรถก็จะวิ่งผ่านทีนะครับ อย่างนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวขอชิมกาแฟก่อนนะครับทุกคน โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาจิบกาแฟกันเช่นเคยครับ จิบกาแฟยามเช้า โอ้ยแต่มันยังร้อนอยู่เลยครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ See you soon bye มารายงานตัวครับท่านผู้ชมมารายงานตัวนะ